เวรที่เราสร้างชาติที่แล้วเราไปทำอะไร
ห้าหมดแม่
ฮะ
ยุงอ่ะตัวดีเลยตัวแรก ยุงมันโดนอยู่แล้ว
ไม่ แม่เมื่อวานที่แม่ว่าไผผู้ใดว่าว่าไปตี
ยุงกับมดเนี่ยผมไม่ค่อยชอบ
เก็บ
ป่านะ
มันชอบ
บรรยากาศไม่เบิ่ง
แม่ว่าไปตี
ยาฉีดเลย
ครับผม
แม่ว่าว่าไปตีขาไผ
ตอนแรงๆครับ
ตีขาป่า
เนื่องจากว่าฉีดยาในห้องนะครับ
ว่าไง พ่อบอก
โอ้ยก็ตีเบิร์ดเลยนะไม่ไปก็ไปไม่ว่า
ฉีดยากันยุงในห้องครับก็เลยประกันออกมานั่งเล่นครับ
พ่อ
กินเขากินน้ำก็ก็คนที่บ้านตรงบ้าน
แม่นบอก
ไปเลี้ยงวัววัว
ผมอ่ะ
ซึ่งบางท่านก็อยู่หน้า
ว่าหนูได้ยิน
สมัย
บ้านนะครับ
แม่ว่าว่าจะ
ก่อนผม
นะบางท่านก็อยู่หน้าบ้านครับผม
ไปตีขาหัวจะเลย
สมัยก่อนผมเป็นเด็กๆอ่ะ
อ่า
หลายคนก็ต่างอาการกันไปแล้วครับแต่ละคนนะครับ
ที่บ้านผมทำสวนผักแล้วจะใช้เรือรดน้ำใช่ไหมเป็นท้องร่องเนี่ยแกก็จะเดินตามผมแกเดินไปจับเต่าเลยเนี่ยเต่ามันจะหนีเรือ
ซักผ้าอยู่ตรง
ไปใส่ตุ่มกันทุกวันโอ้ยตุ่มเนี่ยมีแต่เต่าไปกินทุกวัน
โอ้ยเอาอันคือเบาอัน
กินทุกวันเลยนะ แกไปนั่นแกก็ จับมันหงายท้องแล้ววางแล้วก็เผา
ปวดนั่งดนก็ปวด
นั่งโดนกระปวด
ก็เอามายำเอามาแกง พอ
เอาแม่แม่ซักเองได้บอกซักเอง
แกอายุ
อ๋อมัน
แต่แต่
ห้าสิบกว่า
เออกลมได้ก้มรถ
แล้วขยันตัวเนี่ย
แกก็
ของเจ้าอันนี้
ตาบอด
ไม่
ตาบอดจะไป
ก้มเลย
คนขยันคนขยัน
นอน เกาเนี่ยเกากระดานกระดาน
คนขยัน
เวลาเลย
ลูกเต่า แกเกาจน
คนก้มได้
เนื้อก็ไม่มีเลยเนี่ยไอ้เนื้อหายหมดอะแกก็เกาอยู่น่ะนอนไปไหนไม่ได้ จนตายอ่ะ ตาเกือบสิบปีถึงจะตายนอนเกากระดานกระดานทะลุ
เออ
โอ้ ผมเห็นมันผมดูแกทุกวัน
กรรมที่เราก่อเวรที่เราสร้างเนาะ
กินเต่าทุกวัน
ไม่ไม่พี่คิดนะพี่คิดพี่บอกกับแฟนประจำนะ
ตอนนี้กินไม่เคยกินอะไรกินอาหาร
เป็นเวรกรรมไปแล้วครับ
นี่ก็บอกหนูประจำเนี่ย
ถึงเวรถึงกรรมแล้วครับทีนี้
เขากินเขากินเยอะเกินไง
แต่ว่าพี่เนี่ยพี่เกิดปีชวด
คือเขากินทุกวันน่ะ ผมเกิดที่ทะเล
เอานี่ไงเขาไปเลี้ยงหอยเนี่ยเห็นไหมเขารถรถล้มมันอ่ะเขาก็เนี่ยเขา
ผมถึงไม่กินของทะเลผมไม่กินนะ
เออ ตอนแรกเขาเลี้ยงหอยขายแล้วเขาลดได้อ่ะ
ก่อนผมไปเลี้ยงอยู่ปีหอยแครงเนี่ยแหละ
อ๋อหอยแครง
เขาก็เลยเชื่อเรื่องอะไรเขาก็ว่าหนูเรื่อง
มันแต่ว่าแต่ว่าบางคนเขาก็พูดเหมือนพี่เขานะจริง
จริง
เขาว่าจริง
เนี่ยแกก็เกือบเนี่ยเข้าสิบร้อยเนี่ยแกก็เนี่ย
ที่ผมก็ไปแขนห่างเนี่ยผมไปเลี้ยงหอยแต่ผมไม่ได้ไปรักษา
เนี่ย
อ
หมอหมอจะผ่าผม
แกก็เลยไม่
ืม
ไม่ผ่า
กิน
ผมไปหาพระเรียงกระดูกให้กระดูกผมแตกเนี่ย ห้าชิ้นเลยนะเนี่ย
โอ้
เขาเรียงให้เนี่ยโรงพยาบาลมหาชัยจะผ่าผมไม่ให้ผ่า
ครับ
ผมไปหา
หาโจทย์
ผมไปหาหลวงพ่อที่หลวงพ่อหยอกวัดแก้วเจริญที่แม่กลองอ่ะเขาก็จับเรียงกระดูกให้ดูผมหักมาอย่างนี้เลย แล้วเขาก็ใส่เฟือกไม้ไผ่ให้ ผมไม่ได้ไปผ่าเนี่ยหมอจะผ่าผมไม่ให้ผ่าผมกลัวพิการไง
อืม จับ จับเลี้ยงกระดูกใส่เปลือก
โอ้สมัยแต่ก่อนยังไงเลยเนาะ
อืมเขาใส่เฟือกไม้ไผ่ให้
โบราณน่ะเนาะคนอ่าโบราณตามบ้านนอกเนาะเขาเขาเรียกอะไรอ่ะเขาเรียก
ทำไม้ไผ่เนี่ยทำทำเป็นเปลือก
เขาใช้ไม้ไผ่ทำเฟือกเนี่ยใส่
มีครู มีครูเขาจะใช้ไม้ไผ่แล้วก็เอาเชือกเอาเชือก
เป่าแล้วเอาน้ำมันในนั่นน้ำมันมะพร้าวมะพร้าว
ใช่
มาเป่าโจทย์
แล้วก็เป่า
แต่แต่ที่บ้านเขาจะใช้น้ำมันอะไรวะพี่ที่ว่า
หายเลยเนาะ
สารพัดน้ำมันแหละ
ไม่ใช่น้ำมันอะไรที่พี่ทา
หายเนี่ยผม
โบราณ
เนี่ยผมก็หาย
น้ำมันไหนน้ำมันมะพร้าวน้ำมัน
ที่บ้านมีคน
ผมผมก็
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำมันมะพร้าวน้ำมันงูเหลือม
ถ้าแขนหัก แกจะ
แล้วก็
งูเหลือมก็ไปทาแผล
ตก
ไม่ใช่ไอ้อย่างนึงอะ
ขาตก
กวางเนี่ยมันในเขา
เห็น
เขาเอง
อะไร
น้ำมันเลียงผาหรือเปล่า
ใช่ใช่
คู่แกเขาเรียกให้มันขาด
น้ำมันเลียงผา
ใช่ใช่น้ำมันเลียงผา
แต่ว่า แต่ว่าค่าหายไปสิบสองบาท
แถวผาแถวบ้านผมที่วัดเขานั่นนะนะมัน
ใช่
มันก็
สมัยก่อน
น้ำมันเลียงผาหายาก
เขาเก่าเนี่ยก็
สมัยก่อน
นะ
เวียนอยู่
เรื่อง
แล้วมัน
นั่นแหละ
จะขึ้น
หาย
ครับ
ขึ้นขึ้น
นะ
น้ำมันมันหมดไปแล้วอ่ะ
จริงๆนะต่อกระดูก
ใช่แขนหักมันก็ยังเห็นว่าแขนหักแต่เราไม่เห็นมันอยู่ข้างในนะ
พวกพวกหมอพวก คนเก่าๆไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้ตายหมดแล้ว
ไม่มีคนแก่
นี่ก็
ตายหมดแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรหมอทำหมอทำ
เป็นผู้ป่วยในทั้งหมดเลยนะครับ
บ้าน
ที่บ้านก็มี
เรียกว่าหมอทำ
ที่บ้านก็มีทำมีคนมือหัก
นี่เป็นผู้ป่วยในทั้งหมดเลยนะครับ
ไปเป่าแล้วก็ทายาทาน้ำมัน
ตามที่บอกครับขาดอีกไม่กี่ท่านนะครับ
หมอทำอ่ะ
อยู่หน้าบ้านกันครับผม
ใส่น้ำมัน
นี่ก็เจาะออกมาใต้ทุนบ้านหมดครับ
สมัยก่อนมันมีเยอะแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มี
ให้ลูกให้ลูกลง
หายากแล้วอ่ะ
อยู่ใต้ทุนบ้านเพราะว่า
ไม่มีใคร
ขนาด
ข้างในนั้นฉีดยากันยุงนะครับ
เราอายุกันปีนี้เราแบบงงๆหงิกๆแล้ว
จะได้นอนหลับสบายกันนะครับ
คนรุ่นใหม่มันมันไม่มันไม่เรียนแล้ว
รุ่นเรานี่งงๆหงิกๆ
ไม่เรียนหรอก
มันไม่เรียนแล้วมันก็เลยไม่มี
มันหมด
เมื่อ
ว่าจะเรียนอยู่ไปก่อน
คนเก่าแล้วก็ไม่มีใครรู้
ใช่มันไม่มีใครต่อ
ไม่เดี๋ยวนี้เขาหาแต่หมออย่างเดียวหาแต่แบบหมอ
แต่หมอหลวงอยู่
จริงๆหมอหลวง หมอก็สันนิษฐานไปไง
หมอเขาก็หาโรคเข้าไปเรื่อย
นี่นะครับ
หมอรักษาตามอาการ
ต่างบ้านต่างเมืองมานะครับมาอยู่น้ำกันครับ
ไอ้นี่ไปหาหมอ
อาการนะ
การ
ไปหาหมอตั้งสองโรงพยาบาล
ก็มีความผูกพันเป็นธรรมดาแหละครับผม
บอกว่าอาการมันแน่นอก
อยู่น้ำกันหลายมือนะครับ
แล้วก็มึนหัว
อยู่น้ำกันหลายมือหลายเว้นนอนห้องเดียวกัน
ค่ะ
ไม่มีให้ยาสักเม็ดเลย
กินข้าวหม้อเดียวกันครับ
หายใจ
มาจาก
ยาแก้โรคบวม
คนละ ขั้วโลก
แต่ปอดนั่น
อ๋อ
มาเจอกันครับ
แก้จะปลุกจะอะไรไม่ได้
นอนห้องเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกัน
มันก็สันนิษฐาน
จ่ายยาเลย
ใช่
ไปเรื่อย
ไป
อย่างนั้นมันจะถามทำไมว่าอาการเป็น
คาดคะเนอ่ะ
ปฏิจาก็คิด
ยังไง
เหมือนคาดคะเน
ฮอดกันในบ้าน
เพราะถ้าบอกไปยาก็ไม่หาย
ไปอ่ะ
แต่ได้แค่สองปีเดียว
ไม่ได้เก่งทุกคนหมอ หมอมันก็เหมือนเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เก่งทุกทุกอย่างหรอกมันก็
ก่อนจากกันก็แลกเฟซแลกไลน์กันไว้ครับ
มั่วไปบ้างอะไรบ้าง
เขาอาบน้ำได้ไหมเนี่ย
ก็ได้ไปมาหาสู่กัน
อาบได้
รีบอาบน้ำเด้อใครยังไม่ได้อาบ
ก็ก็ก็แฟน
เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนเด้อ
ไม่สบายไปตอนเช้าหมอก็บอกอาการแบบนี้จัดยาแบบนี้
เห็นเขาบอกว่า
เย็นวันนั้นไปอีกรอบนึงเป็นคลินิกพิเศษเป็นอีกแบบหนึ่ง หักอีกแบบหนึ่งให้ยาอีกชุดหนึ่ง วันเดียวกัน
ฟังเอาครับ
ก็ไม่รู้จะยังไง
มันก็ไม่ได้เก่งทุกคนหรอกหมอก็เหมือนเรานี่แหละเรียนเก่งมันไม่เก่งบ้างมันก็มั่วไปเรื่อย
ใช่ไปโรงพยาบาลนึงเป็นยังไปโรงพยาบาลนึงเป็นอีกอย่างนึง
มันก็จบเพิ่งไปจบบ้าง
จริง ก็เลยแบบกินบ้างไม่กินบ้าง
แต่มันก็จบอ่ะ
ไปหาร้อยหมอก็เป็นร้อยเหตุละ
ใช่ก็ต่างคนต่างความเห็น
หมอบุรีรัมย์นี่โรงพยาบาลใหญ่ด้วย คนจะจ่ายยาต้องวิ่งถามกันว่า จะจ่ายยาแบบไหนแบบไหน เราก็ยืน
ไปหาหมอเขาไม่จับตัวเรานะเราเปิด
เราก็ยืนก็อยู่
Google แบบเดียวกันเลยของเจ็บปวด
จริงแบบเดียวกันเลย
ไปมามาจะจ่ายยาจะจ่ายแต่
เปิด Google
หมอนรองกระดูกเนี่ยเขาไม่
ยาแก้ปวด
อืม
จับตัวนะเล่าอาการให้เขาฟัง ไปหาหมอหมอก็เล่าเหมือนใน Google เลยเปิด Google ไปหาหมอไม่เจอเอ้ยหาหมอเสียตังค์เปิด Google
ผมไปหาหมอทหารมาเนี่ยเกี่ยวว่า
เออ
ไม่จับเลยไม่จับตัวเราเลย
ไปหาหมอใส่ก็ได้ หมอเนี่ยจะเ
เป็นไรก็ยาแต่ขอว่าจัดยาใช้โรคเขาถูกนั่นคือเก่ง เรียนเกี่ยวมาสูงมาอย่างนั้นเลยขอแต่ว่าจัดยาใส่ กับคนป่วย นั่นเขาว่าหมอเก่ง
อย่างโรคสมองตีบนี่ไปหาหมอ
นี่บางทีกับคนมากไม่แต่ยาพารา
มันดีหรือว่ายังไงเคยบอก
กลับบ้าน
ถามตาการ
ไปข้างนอกก็ได้นะ
เขาก็คุมอยู่ให้แต่ยามา
ความดัน
ขนาดเมื่อเมื่อตอนไปสถานทรายก็บอกว่าเจ็บอกปวดหัวมึนหัวมันยังไม่ตรวจเลยหมอยังไม่ตรวจเลย
แล้วหมอบางคนว่ามามาเนี่ยอซออะไรเงี้ยหมอบางคนอ่ะแบบมันมันเขาบอกเขาเครียดกับพวกผู้ป่วยบางคนมามาขอยา
เออ
อ้าวคนไม่เจ็บไม่ป่วยใครเขาจะไปเอาว่ากันตรงๆเนาะ
แต่คนว่าคนป่วย
อืม
มาเมื่อวานเองนี่มาอีกแล้วเหรอ เหมือนว่าเหมือนว่าเราอยากไปหนูใครจะอยากไป
ใครอยากจะไปอะไปนั่งเข้าแถวรอตามคิว
หมอมันก็ขี้เกียจดูมาทุกวันทุกวัน
ใครอยากจะไปนั่งเล่นโรงพยาบาลบ้าง
ไปทำไมกลางคืน
โอ้
เป่าเข้าไปปั๊บมือเอาพาราไป
เป็น
แก้ปวด
ยาประจำมาได้คนขี้เกียจทำงาน
ยาที่จ่ายง่ายที่สุด
ทุกอาชีพ
เช้าชามเย็นชาม
แก้ปวด
ฟังครับฟังจากปากผู้ป่วยนะครับ
ขยันมันก็ไปเจอหมอดีก็ดีเจอหมอขี้เกียจมันก็บอกปวดไปเรื่อยเปื่อย
ฟังจากปากผู้ป่วยให้ดีนะครับ แล้วก็คิดเอานะครับ
ทำเหมือน
อาจจะไม่ได้ยินทุกถ้อยคำนะครับ
เขาได้ยัง
เขาได้เลย
มันก็เหมือนเราน่ะขี้เกียจก็ขยันหมอก็เหมือน
ไม่ได้แล้ว
นี่เลยยังไม่ได้เปิดนั่นไล่ออกเปิดหน้าต่างเนี่ยเปิดประตูไล่ออก
ไล่ออกยุ่งก็ไล่เขา
เออ
อย่างนั้นอย่าฉีกเลย
เปิดหน้าต่างครับ เปิดหน้าต่างมีมุงลวด เปิดเป่าพัดลมออก เดี๋ยวเปิดแอร์ เปิดแอร์เลยเข้าไปเปิดแอร์มันถังออกเลย ผมก็เริ่มฮ้อนปวดหลังคือกันนะผม
เออเนี่ย ต้องเข้าไปบรรทมแล้ว
เหม็นเหรอเฮีย
ไม่ใช่
นี่
มันก็ไม่หลับ
บอกไงเพิ่นแบบเอากินอ่อนๆนั่นนี่ ปกติเพิ่นนี่ใส่แบบกินแบบโอ้ยเข้าไปนี่หายใจบ่ออกเลย ใส่แบบฉุนเลยนะ
อย่างน้อยก็ไว้เท่าไหร่สิบห้านาทีเนี่ย ห้ายี่สิบ เขาฉีดไว้ตั้งนานแล้วเนี่ยก่อนกินข้าว
ก่อนกินข้าวแล้ว เข้าไปได้แล้ว
ตาก็นอนนี่นี่ไม่ยากนอนคนเดียวก็ได้
เนาะ
กลับไปเหมือนเรา ผมไม่งูนะเนาะ นี่พระตะกันกาเว้ยผมต้องนี่แต่ป้าว่างๆเนี่ย เหงาที่ละบา
อืม
ดีนะอย่างนี้มันยังไม่เหมือนโรงพยาบาลนะ
ใช่ใช่จริง
เหมือนโรงพยาบาลมันจะเครียดอยู่
โอ้ยถ้าอยู่โรงพยาบาลเคยเฝ้าไอ้เฝ้าแฟนโอ้โหเครียดมากเลยอ่ะ
มันจะมีระเบียบเยอะกว่านี้
อืมเครียดอยู่โรงพยาบาลเครียดมากเลย
มันนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะ อย่างนี้
วันนั้นอ่ามีมีเด็กเขมรน่ะมาจากอ่าคลองคลองใหญ่เป็นวัณโรคโอ้โหแตกกระเจิงหมดเลยอะแต่เขาไล่ให้ออกหมดเลยอะ
แต่กระเจิง เออ
วัณโรคมันไอไงแล้วติดเชื้ออย่างเงี้ยเขาไล่ออกให้หมดเลยแต่ผู้ป่วยนอน
อืม เออ
โอ้ย
แต่อยู่โรงพยาบาลนี่จะมานั่งคุยกันได้นี่ไม่ใช่ข้างนอกต้องอยู่ทุกที่อยู่เลย
ไม่ได้ อืมต้องอยู่ข้างนอกงั้นน่ะ
เตียงใครเตียงมัน
อ๋อมันมีแอร์อยู่
แต่อย่างนี้มันยังมันก็
ที่พัก ตามทางเดิน
อยี่นี่สบายแล้วครับ
เสือเสือเสือ
ไปนอนใต้เตียง คนคนเฝ้าก็นอนข้างเตียง
อืมข้างเตียง
นี่อยากอยู่บ้านนอกนะผมลูกสาวป่วยนะ นอนไปกลางมุ้งบอก ลากคน ไปกินยาเนี่ย เวลาเขาเข็นพวกผ้าพวกอะไรตอนตีสามตีสี่ก็จะมีคนงานเข็นพวกผ้าไปซัก ขอทางหน่อยขอทาง นอน บางทีก็เข็นศพก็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  มันไม่มีที่นอนนะข้างบนเขาไม่เขาเป่า
ครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
เพราะว่าหมอก็จะดูเลย ตอนกลางวันก็เข้าเป็นเวลา
นี่หนูป่วยนะหนูถามเลย ขึ้นบันไดอ่ะ อยู่ริมกระติกบันไดอ่ะอาณาถา อาณาถามากเลยอ่ะ